สวัสดีค่ะวันนี้มาฉีดแฟตค่ะ
อืม
วันนี้มายิงไฮฟูค่ะ ไฮฟูหน้า
มาฉีดโบท็อกซ์ค่ะริ้วรอยแล้วก็เม็ดหน้านิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ
นี่มาฉีดโบท็อกซ์ที่คางหนึ่งร้อย unit
มาฉีดโบท็อกซ์น่องค่ะ
ก็ไม่เจ็บเลยอะค่ะแล้วก็คุณหมอบอกว่าก็มาซ้ำอีกประมาณครั้งหรือสองครั้งก็ลงแล้วค่ะ
รู้สึกว่าหน้า ยกขึ้นทันทีเลยค่ะ แต่คุณหมอบอกว่ายกแค่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะต้องใช้เวลา
ครับผม
สักพักหนึ่งก็จะยกขึ้นไปอีก
ครับ
หลังจากฉีดก็ ก็ก็โอเคนะไม่เจ็บอะค่ะตอนฉีดนะคะก็ก็พนักงานก็ดูแลดีค่ะก็ไม่ค่อยเจ็บ
ก็รู้สึกว่าใต้ตามันตื้นขึ้นสว่างขึ้นค่ะ
ตอนฉีดเนาะตอนฉีดก็ก็หนืดหนืดอะคือไม่ไม่เคยทำที่อื่นมานะแต่แบบ ไม่ไม่ได้เจ็บมากอะคืออันนี้ไม่ได้เลือกที่ไม่ได้ฉีดยาชาด้วยอะไรเงี้ย
กลัวตอนแรกกลัวเข็มแต่ว่าพอฉีดมาแล้วก็รู้สึกแบบปกติหมอฉีดไม่เจ็บค่ะ
ก็เห็นใน Facebook ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยก็เห็นว่าเป็นคลินิกที่มีคนเอ่อเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบให้ความไว้วางใจแล้วก็น่าเชื่อถือค่ะพอมาที่นี่เนี่ยที่นี่ก็กว้างแล้วก็สะอาดมากๆ
ถ้าที่เอ่อ search ดูก็เห็นรีวิวที่เนี่ยค่ะ ดีมากแล้วก็พี่พนักงานให้คำแนะนำดีมาก ก็เลยตัดสินใจว่าที่นี่ต้องดีมากๆแน่ๆ ก็เป็นอย่างที่คิดค่ะ
คลินิกนี้หรอพอดีมีเพื่อนแนะนำมาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองไป search ใน Facebook เนาะเออเห็นแบบน่าสนใจแล้วช่วงนี้เขาเปิดใหม่ด้วยนะเขาลดราคาอยู่รีบๆนะคะ
ก็เห็นจาก Facebook อะค่ะแล้วก็เข้ามาดูโปรไฟล์ร้านก็แบบเออน่าสนใจเป็นแบบตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเข้ามาบริการก็แบบรู้สึกอบอุ่นพนักงานบริการดีค่ะ
คุณหมอเนี่ยก็ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากด้วยค่ะ
คุณหมอสามารถให้ข้อมูลได้ เอ่อค่อนข้างครบถ้วนค่ะ
พนักงานน่ารักนะคะคุณหมอให้คำแนะนำดีสถานที่สะอาดค่ะ
หมอแนะนำดีมากให้คำแนะนำดีมากค่ะ
ครับ
หมอใจดีให้คำปรึกษาว่าเออย่างอย่างเราเนี่ยต้องฉีดเพิ่มนะ fat สไลด์ fat อะไรอย่างเงี้ย ก็มีแนะนำให้ทำต่อจะได้แบบหน้าสวยมากขึ้นค่ะ
บรรยากาศร้านตกแต่งน่ารักรักมาก เป็นโทนที่ชอบเลยสีชมพู
ครับผม
ค่ะ
บรรยากาศหวานหวานเออเหมือนเหมือนคาเฟ่เนาะน่าจะเอากาแฟมาขาย